สวัสดีทุกคน ใครที่ตั้งหน้าตั้งตาทำคลิปเดียวก็ทำไปเด้อ ได้ไม่ได้ก็สู้กันไปนะเพื่อนทำทำ YouTube ไปด้วยก็ได้นะ YouTube เดี๋ยวนี้ก็กด YouTube ก็เบาลงแล้ว การติดตามก็น้อยลงชั่วโมงการดูก็ลดลงไปเยอะ เห็นเขาบอกว่าจะแค่มีคนติดตามห้าร้อยคนก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ทำคลิปอะไรก็ทำไปคลิปโกงคลิปกิน คลิปอะไรก็ทำไปขออย่าให้ผิดกฎเขา บางคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่คลิปเดียว อาจจะได้เพื่อนๆอาจจะมันจะอาจจะไม่ได้มากมายเหมือนกับที่นี่เนาะเพราะว่ามันก็ อะไรก็แล้วแต่มัน มันก็ไม่ใช่ว่านะ มันจะได้มาง่ายๆ เพราะว่าตัวเองทำ YouTube เนี่ยมากี่ปี สี่ปีห้าปี นะเพื่อนๆ การติดตามอีกช่องหนึ่งยังไม่ถึงพันเลย ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราคิดว่าการทำมันไม่ไม่ได้ไปหวังอะไรมากมายอะไรเงี้ย ก็จะทำให้เราไม่ไม่ท้อแท้ไม่หยุดการทำอะไรเงี้ย ก็ไม่ <coughs> ไม่จำเป็นต้องไปดูคลิปคนอื่นจนจนจบจนอะไรตลอดหรอกนะเพื่อนๆพูดแล้วแชร์อะไรนั่นน่ะทำคลิปของตัวเองไปลงไป ถ้าคลิปเรามันมีคนดูก็คือมีคนดู แชร์ไปใน Facebook ของตัวเองในอะไรติ๊กตง TikTok อะไรเงี้ยนะ ไปดูคนอื่นไปนั่งดูแต่คลิปคนอื่น มันเขาก็ได้อะเราเราก็เราก็ไม่ได้อะเนาะไปกดติดตามเขามากเฟซบุ๊กก็เป็น <laughs> ขึ้นอะไรแซมสันอะไรแซมสันหมดอายุไปอีกกดไลค์กดแชร์เขามากไม่ได้อีกทำเพจเข้าไปด้วยเนาะให้ทุกคนทำเพจด้วยทำเพจมันจะลงคลิปยาวได้ ไม่ใช่ลงคลิปสั้นได้อย่างเดียว ปกติคลิปยาวมันจะสามารถสร้างรายได้มากกว่าคลิปเดียวด้วยซ้ำไปนะในใน YouTube หรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยคลิปเดียวมันก็จะมีได้ได้ได้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่ากับการทำทำคลิปยาวนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันใน Facebook ในเพจมันเป็นยังไง เพราะตัวเองทำก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์อะไรเงี้ยยังไม่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่ได้ไม่มีประสบไม่มีประสบการณ์ที่จะมาบอกเล่าได้ แต่ที่ตัวเองทำไปตัวเองมันก็ทำไปเรื่อยๆ บางครั้งก็ท้อมั่งอะไรมั่งนะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็ทำอย่าไปหวังที่มันจะได้เงินอย่างเดียว ก็ทำด้วยว่าเราทำแล้วมีความสุขทำอะไรให้มีความสุขในสิ่งที่เราถนัดอะไรเงี้ยทำไป บางทีเราก็ไม่ได้มีคนทงคอนเทนต์อะไร อยากจะทำอะไรเราก็ทำอยากกินอะไรเราก็กินอะไรเนี่ย แต่ขออย่าให้ไปผิดกฎของเขาแค่นั้นก็พอทำเพจควบคู่ไปด้วย มันไม่ได้ก็ทำไปเพื่อนๆคลายเหงาคลายเครียดนะครีเอเตอร์มือใหม่ทั้งหลาย รวมถึงเราด้วย <laughs>